ค่ำคืนเขายืนเดียวดายกอดปืนแนบกายอุ่นใจในลมหนาวท้องฟ้ามีเดือนกับดาวติดตามตัวเขาทุกราตรีการเป็นทอทหารอดทนหากินกับปืนกลพิทักษ์ถิ่นแดนไทยกี่คนแล้วจะมาเข้าใจว่าก็ทำเพื่อใครถ้าไม่ทำเพื่อคุณ ดาวเดือนลอยเกลื่อนท้องฟ้ายิงให้ตกลงมาติดฟ้าได้สบายดาวเดือนลอยเกลื่อนน้ำฟ้ายิงให้ตกลงมาติดบางมากมายติดแล้วจะมีอะไร ติดแล้วจะมีอะไรถ้าเขาไม่ได้เป็นทอทหารอดทนทอทหารลูกหลานคนจนจนไม่กระเสือกกระสนก็เป็นแค่พลทหารโชคดีแค่พิกลพิการก็พอได้เล่าขานให้ลูกหลานอดทนอับจนเขาก็ยังเตรียมตัวไอ้กลัวนะกลัวว่าลูกปืนจะวิ่งชนถ้าจับปืนยืนด้วยเหตุผลก็หวังว่าผู้คนคงพอจะเข้าใจดาวเดือนลอยเกลื่อนท้องฟ้ายิงให้ตกลงมาติดบ่าได้สบายดาวเดือนลอยเกลื่อนน้ำฟ้ายิงให้ตกลงมาติดบ่าก็มากมายติดแล้วจะมีอะไรติดแล้วจะมีอะไรถ้าเขาไม่ได้เป็นทหารอดทน ค่ำคืนเขายืนเดียวดายกอดปืนแนบกายอุ่นใจในลมหนาวท้องฟ้ามีเดือนกับดาวติดตามตัวเขาทุกราตรีการเป็นทอทหารอดทนหากินกับปืนกลพิทักษ์ถิ่นแดนไทยกี่คนแล้วจะมาเข้าใจว่าก็ทำเพื่อใครถ้าไม่ทำเพื่อคุณ ดาวเดือนลอยเกลื่อนท้องฟ้ายิงให้ตกลงมาติดฟ้าได้สบายดาวเดือนลอยเกลื่อนน้ำฟ้ายิงให้ตกลงมาติดฟ้ามากมายติดแล้วจะมีอะไร ติดแล้วจะมีอะไรถ้าเขาไม่ได้เป็นทหารอดทน พอทหารลูกหลานคนจนจนไม่กระเสือกกระสนก็แค่เป็นพลทหารโชคดีแค่พิกลพิการก็พอได้เล่าขานให้ลูกหลานอดทนอับจนเขาก็ยังเตรียมตัวไอ้กลัวนะกลัวว่าลูกมันจะวิ่งชนแต่จับปืนยืนด้วยเหตุผลก็หวังว่าผู้คนคงพอจะเข้าใจดาวเดือนลอยเกลื่อนท้องฟ้ายิงให้ตกลงมาติดบ่าได้สบายดาวเดือนลอยเกลื่อนน้ำฟ้ายิงให้ตกลงมาติดบ่าก็มากมายติดแล้วจะมีอะไร ติดแล้วจะมีอะไรถ้าเขาไม่ได้เป็นทหารอดทน ทอทหารอดทน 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 ทอทหารอดทน
โต้โต้